อ๋อ
มากมาย ตัวเขามานะสว่างมาก ดีอ่ะ
เอาคนละชุดก็ได้นะ
คือดีเลยอ่ะ
อ่า
เอาสามชุดก็ได้เนาะ
เอาต้องจุดพ่อต้องจุด
อยากให้เชื่อมั่นว่านี่คือสิ่งที่ดีพอเห็นโลโก้นี้หนูยิ่งเชื่อใหญ่เลยว่านี่
เดี๋ยวขึ้นเหรอ สแกนได้ไหมนี่
ได้ค่ะ
คือคนที่ทำดีจริงๆ
อ่า
ฝากอะไรส่งท้ายบอกถึงวิญญาณคุณ
แกงปลาเหรอ
สิ่งที่หนูได้เห็น
แกงปลา
ปลาอะไรอ่ะ
จากคุณเมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นดวงจิตของคุณจริงตาม
Ma, tanya no.
อ่า
ที่ญาติได้แจ้งมา
ปลาได้
ปลาปลา
อนุโมทนาจริงๆ
อะไรปลาตาโตอะไรเนี่ย
เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่คุณก็ทำหน้าที่เสียสละให้
อืม
ปลาตาโต
คนมากมาย
ปลา
กุศลอันเนี้ยจึงส่งผลให้คุณเนี่ยสว่าง
ปลาหางแข็ง เอ้ยปลานั่น ปลาหางปลาโอ้
อย่าซื้อมากเล็กนะ
เอ๊ะเป็นยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เออ
ยังอยู่เร็วเขาพัดยังเขาพัด
ใครมามึก
ปลา
ปลามึกใครมา
ไม่อันนี้ไม่มีแล้ว
เพิ่งขึ้นเหรอ
ไม่รู้ของเด็กว่าไหมนี่แต่ขึ้นได้ไม่มากแล้ว
อ่ะ
จะพัดมี เย็น
นี่นมอะไรนมเทียนเหรอ
นม
นม
นะฟักทอง
ฟักทองอร่อยอยู่นะ
อ่ะ
อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
อ่
ฟักทอง
ป
า
ลองดูเลย
อกผักทองก่อนเพื่อ
ลงน้ำเต้านะ
โล โล
<laughs> ฟักทองก็ไม่รู้จัก
โลโลดับเตาก่อนนึง
ค่ะ
เออ
รู้รู้เป็นควักทองก็ตับเลยก่อนนึง
ค่ะหนึ่งแล้วก็ใส่ถีใส่เปล่า
อ่าหนึ่งอืม
น้ำตาลแป้ง
อืม
เอาเอา
ลองเลยล่ะ
เอาเอาเอาสัก
เอ็ดอะไรกันตอนกระทำอยู่
สามสาม
ชิมดู
อันนี้กล้วยย้ำเอาชิม
อ่ะ
ชิมดู
แล่
อันนี้ชิมดู
นั่นเอา
นี่นี่นี่อะไร
นั่นกล้วยทอด
กล้วยก็เดาะก็เนี่ย
ก็ดอก
เออ แล้วมาจากไหนกันนี่
ก็ดอก มาจากสงขลา
โอ
อ๋อ้
อืม
เอามานี่กล้วยทอดชิมแรกก่อนเร็ว กล้วยทอด
เดี๋ยวเจ้าเจ้าของป่ามึงนี่ไงคนส่งทามกันคนรัตภูมิ
อืม อืม ก็เหลือแล้วดิ ปักทอง
ค่ะ
อ่า
ปักทอง
ขนมเทียนอันนี้ขนมเทียนฟักทอง
น้ำเทียน อืมเอาน้ำเทียนปักทอง
อ่า
อืม
มาลงเอาถุงให้พี่ละลง
เอาเอาเอา
ไหน
มาลงจ้ามันเถอะ
เอา เอาเอาจ้ามันจ้ามัน
Tu bola oti lah tu.
Mana? Oh ni bubolan ni malu.
เนอะ แหมไม่เอาสักยี่สิบนั่นสี่ลูกยี่สิบ